ช่อง ดินแดนนิยาย นิยายเสียงเรื่อง ข้ามเวลา มาพบรัก ตอนพิเศษช่วงที่2บทที่7ถึงบทที่9บทที่7ตอน ถึงเมืองหลวง เมืองหลวงนั้นเป็นสถานที่ที่ฮ่องเต้ประทับอยู่หลี่เหลาซานเคยได้ยินมาก่อนแต่ไม่เคยไปปรารถนาที่จะไปเพราะเขารู้ว่าคนบ้านนอกอย่างเขากระทั่งประตูเมืองใหญ่หลวงก็เข้าไม่ได้มาวันนี้ได้ยินเศรษฐีหวังพูดแบบนี้จึงเบิกตาโตขึ้นมาทันที ท่านพูดว่าพวกเราสามารถไปเมืองหลวงได้หรือแน่นอนว่าได้เมืองหลวงเป็นเมืองที่อยู่ใต้โอรสสวรรค์แต่ไม่มีใครห้ามไม่ให้พวกเจ้าไปสักหน่อยเศรษฐีหวังยิ้มตาหยีพลางเอ่ยหลี่เหล่าซานยิ่งติดอ่างมากขึ้น แต่ว่าเศรษฐีหวังตบบ่าของเขาไม่มีแต่ถ้าหากพี่ชายสามยินยอมที่จะไปค่าใช้จ่ายทั้งหมดนั้นมีข้าเป็นผู้รับผิดชอบ ในตาของเขาหดวูบทันทีท่านพูดจริงหรือแน่นอนว่าจริง ไม่เพียงเท่านี้ถ้าหากว่าท่านพ่อตาพี่ชายใหญ่และพี่ชายรองก็ยินยอมก็จะเดินทางไปด้วยเงินที่ต้องใช้ทั้งหมดข้าก็จะเป็นผู้รับผิดชอบเช่นกันหลี่เหล่าซานตบเข่าตกลงแบบนี้ก็แล้วกันข้าจะกลับไปบอกพวกเขาเดี๋ยวนี้พูดจบก็ไม่รอให้เศรษฐีหวังรู้สึกตัวขึ้นมาวิ่งจากไปอย่างรวดเร็วทันทีมุมปากของเศรษฐีหวังเผยรอยยิ้มเจ้าแผนการออกมาเมืองชิงผู้นี้หนีไปได้ชั่วขณะแต่สุดท้ายแล้วก็ไม่อาจหนีปัญหานี้ไปได้ตลอด เขาไม่เชื่อว่าคนสกุลลียกพวกพากันไปหาแล้วเมืองชิงที่อยู่เมืองหลวงท่ามกลางขุนนางชั้นสูงมากมายจะไม่ยอมนับญาติ หลี่เหล่าซานกลับไปถึงบ้านก็เล่าให้ทุกคนฟังไม่เพียงแต่ผู้เฒ่าหลี่เท่านั้นกระทั่งหลี่เซิงและหลี่เหล่าเอ้อก็ตื่นเต้นมากเช่นกันจึงรีบรับปากทันทีเรื่องนี้หลี่ชุยหัวไม่รู้แม้แต่น้อยรอจนนางรู้แล้วก็หลังจากนั้นมาหลายวันขณะที่อยู่ระหว่างเดินทางไปยังเมืองหลวงแล้วในขณะที่หลี่ชุยหัวเป็นอนุของเศรษฐีหวังจึงต้องอยู่บนรถม้าคันเดียวกับเขาเป็นธรรมดานอกจากพ่อลูกสกุลหลี่4คนนั้นแล้วก็ยังมีหลานชาย2คนที่เศรษฐีหวังภูมิใจมากที่สุดและบ่าวรับใช้อีก 20-30 คนตามมาด้วย หลี่ชุยหัว งอตัวแนบอยู่มุมหนึ่งของรถม้ามองไปทางเศรษฐีหวังด้วยอาการตัวสั่นไปทั้งร่างเศรษฐีหวังคล้ายกับว่ามองไม่เห็นกวักมือเรียกเธอชุยหัวเอ้ยเจ้ามานี่สิข้ามีเรื่องจะพูดกับเจ้าน่ะ นับตั้งแต่หลี่ชุยหัวกลับบ้านภรรยาพร้อมกับเศรษฐีหวังในครั้งนั้นก็ไม่ได้กลับไปเลยได้ยินคำพูดของเศรษฐีหวังแล้วก็นึกว่าเขาจะลงโทษนางจึงรีบคุกเข่าเอ่ยพูดผ่านฝันที่สั่นกระทบกันในท่านอนุญาตให้ข้าพักอาศัยอยู่ที่บ้านข้าเองนะเจ้าคะ รอยยิ้มบนใบหน้าของเศรษฐีหวังแข็งค้างพยายามควบคุมตัวเองถึงไม่ได้ถีบอนุที่ไม่รู้จักดูสถานการณ์ตรงหน้านางนี้นางก็ไม่คิดเสียบ้างเลยว่าพ่อลูกสกุลหลี่สี่คนล้วนมาด้วยแล้วว่าให้พวกเขารู้ว่าตอนนี้หลี่ชุยหัวยังคุกเข่าให้ตัวเองหลังจากถึงเมืองหลวงแล้วก็ไม่แน่ว่าจะไม่ช่วยเหลือถึงเรื่องดีๆ ของเขาต่อหน้าเมิ่งชิงแล้ว เมื่ออดกลั้นอารมณ์เอาไว้ได้เศรษฐีหวังก็เอ่ยพูดด้วยท่าทีที่อ่อนโยนชุยหัวเอ้ยเจ้าอย่ากลัวเลยข้าเพียงแค่อยากจะถามเจ้าว่าลูกชายคนนั้นของเจ้ามีนิสัยเช่นไรหรือคุยด้วยง่ายหรือไม่หลี่ชุยหัวชะงักค้างในปีที่นางถูกทิ้งและกลับบ้านนั้น ชิงเอ๋อเพิ่งจะอายุ6 ขวบชั่วพริบตาเดียวก็ผ่านมาหลายปีแล้วกระทั่งหน้านางก็ยังไม่ได้พบสักครั้งจะไปรู้ได้อย่างไรว่าตอนนี้นิสัยของเขาเป็นเช่นไรมองสีหน้าของนางแล้วเศรษฐีหวังก็รู้ว่าคำถามนี้ของตัวเองถามพลาดไปแล้วหลี่ชุยหัวเป็นถึงมารดาแท้ๆของเมิ่งชิงถึงแม้จะเลี้ยงดูเขาจนถึงอายุไม่กี่ขวบก็น่าจะรู้ลักษณะนิสัยใจคอบ้าง ดังนั้นจึงถามต่อว่าลักษณะนิสัยตอนเด็กของเขาเป็นอย่างไรเจ้าเล่าให้ข้าฟังหน่อยเถอะใบหน้าของหลี่ชุยหัวเผยสีหน้าโหยหาออกมา ตอนเมิ่งชิงยังเล็กชิงเอ๋อในตอนนั้นอายุยังน้อยเมิ่งเสี่ยวเถี่ยก็ไม่อยู่บ้านจึงติดนางมากทั้งยังเฉลียวฉลาดน่ารักเช่นกันตลอดทั้งวันล้วนเล่าเรื่องสนุกให้นางฟังปลอบให้นางอารมณ์ดีข้อเสียเพียงข้อเดียวก็คือนิสัยเหมือนกับเมิ่งเสี่ยวเถี่ยเมื่อเชื่อในเรื่องใดแล้วก็จะไม่หันหลังกลับเหมือนกับนางในตอนแรกที่วิงวอนขอร้องให้เมิ่งเสี่ยวเถี่ยให้อภัยอย่างไรเขาก็ไม่ยอมรับปากเมื่อคิดถึงตรงนี้หลี่ชุยหัวก็นึกออกทันทีนิสัยของเมิ่งชิงตรงไปตรงมาอย่างที่สุดหลายปีมานี้ ล้วนไม่เคยไปที่หมู่บ้านสกุลหลี่สักครั้งเห็นได้ชัดว่าไม่ยอมรับนางผู้เป็นมารดาคนนี้แล้วในตอนนี้พวกเขายังบุ่มบ่ามไปเมืองหลวงไม่รู้ว่าจะทำให้เขาไม่พอใจหรือไม่สีหน้าและความรู้สึกทั้งหมดของนางล้วนตกอยู่ในสายตาของเศรษฐีหวังจึงขมวดคิ้วตามไปด้วยเช่นกัน ทำไมหรือลูกชายของเจ้าไม่มีอะไรเจ้าค่ะหลี่จุ้ยหัวลวนลานโบกมือถึงแม้ชิงเอ๋อจะไม่ยอมรับนางแต่นางก็อยากไปเมืองหลวงเพื่อที่จะได้เห็นเขาสักครั้งแม้ว่าเกิดเรื่องไม่คาดฝันอะไรขึ้นมาเพราะเหตุนี้นางก็จะไม่เสียใจภายหลังคิ้วของเศรษฐีหวังขมวดเป็นปมลึกมากขึ้นมองไปที่นางด้วยสายตาคมกริบหลี่ชุยหัว งอตัวลุกขึ้นและถอยกลับไปยังมุมหนึ่งโดยไม่เอ่ยพูดอะไรเศรษฐีหวังก็ไม่สะดวกที่จะบีบบังคับมากเกินไปจึงได้ทำเพียงละทิ้งความคิดที่จะสืบถามข่าวต่อไป เนื่องด้วยเป็นห่วงร่างกายของเศรษฐีหวัง รถม้าจึงไม่ได้วิ่งเร็วเกินไปนัก ยามบ่ายวันที่7คนทั้งขบวนก็มาถึงประตูหนานเฉิง ท่านพ่อท่านมาดูเร็วเข้า นี่คือเมืองหลวง หลี่เหล่าซานยกผ้าม่านขึ้นสูง มองไปยังกำแพงที่สูงตระหง่านโดดเด่นแล้วก็เอ่ยออกมาอย่างตื่นเต้น ผู้เฒ่าหลี่รีบยื่นศีรษะออกมาเบิกตาโตมองไปรอบๆ โอ้ สวรรค์ไม่รู้ว่ากำแพงเมืองของเมืองหลวงจะสูงกว่าเมืองชิงซีของพวกเราเท่าไรกันนะ ไม่เพียงเท่านี้ หลี่เหล่าซานชี้ไปที่ทหารรักษาการที่ประตูเมืองอย่างตื่นเต้น ท่านดูสิ กระทั่งทหารพวกนี้ก็ยังแข็งแรงมากกว่า ทหารที่เมืองชิงซีของพวกเราไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ ผู้เฒ่าหลี่ ตีมือของเขาลงดังเพีย และถลึงตาใส่เขาทันที จะไม่เคยได้ยินหรือว่าทหารรักษาการประตูเมืองหลวงนั้นล้วนมีตำแหน่งสูงกว่าท่านในอำเภอเสียอีก ถ้าหากถูกพวกเขาพบว่าเจ้าใช้นิ้วชี้ไปที่พวกเขาจะไม่ตัดนิ้วเจ้าทิ้งได้อย่างไร หลี่เหล่าซานที่ถูกฝ่ามือหนึ่งซัดเข้าไปใส่ อย่างไม่มีสาเหตุกำลังจะโหวกเวกโวยวายด้วยความไม่พอใจ เมื่อฟังคำพูดของผู้เฒ่าหลี่จบแล้วก็ตกใจจนเหงื่อเย็นไหลท่วมร่าง รีบซ่อนมือของตัวเองไว้ในเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆ พลางถามอย่างหวาดกลัวว่า ท่านพ่อเมื่อครู่นี้พวกเขาไม่เห็นใช่ไหม ผู้เฒ่าหลี่กรอกตาใส่เขา แน่นอนว่าไม่ มิฉะนั้นเจ้าจะยังนั่งอยู่อย่างปลอดภัยตรงนี้ได้หรือ หลี่เหล่าซานโล่งใจ ดึงมือของตัวเองออกมายิ้มระรื่นพูดว่า ท่านพ่อพูดได้ถูกต้อง ข้าล้วนฟังท่าน คำพูดของพวกเขาลอยไปเข้าหูของเศรษฐีหวัง เศรษฐีหวังเบ้ปาก เผยรอยยิ้มเยาะ คนกลุ่มหนึ่งที่ไม่เคยพบเจอโลกกว้าง ถ้าหากไม่ได้มีเรื่องที่ต้องขอร้องพวกเขาแม้จะมีคนมอบเงินให้เขา เขาก็ไม่มีทางอยู่ด้วยกับพวกเขาหรอก ทำตัวหน้าขายหน้าทุกที่ คนทั้งขบวนเข้าไปในเมืองแล้วก็หาโรงเตี๊ยมแห่งหนึ่งเข้าพัก พ่อลูกสกุลหลี่นั้นประหลาดใจไม่หยุด มองทางนี้ที จับทางนั้นทีจนทำให้ผู้คนทั้งหมดในโรงเตี๊ยมพากันมองมาทางพวกเขาแปลกๆ เศรษฐีหวังมีสีหน้าทะมึนกระแอมไออยู่หลายครั้ง ส่งสัญญาณให้คนเหล่านี้เก็บอาการหน่อย คนเหล่านี้กำลังตื่นเต้น จะมีเวลาว่างมาสังเกตเห็นอาการบอกใบ้ของเขาเสียที่ไหนกัน จึงยังมีท่าทีประหลาดไม่เลิก โดยเฉพาะลีเหล่าซานที่ถึงกับกอดเสาในโรงเตี๊ยม วางแผนที่จะลองปีนขึ้นไปบนชั้นสอง เศรษฐีหวังมีสีหน้าทะมึนถึงขีดสุด จึงไม่ได้สนใจอะไรต่อไปอีก ตวาดคนเหล่านี้ว่า ถ้าหากพวกเจ้ายังทำท่าทางไม่เข้าใจเช่นนี้อีกก็อย่าโทษว่าข้าจะทิ้งพวกเจ้าเอาไว้ก็แล้ว แล้วก็จะไม่สนใจแล้ว คนเหล่านี้ถึงได้เก็บอาการได้ เพียงแต่หลี่เหล่าซานยังคงแค่เสียงเอ่ยว่า เจ้าอย่ามาขู่พวกข้า ตอนนี้ถึงเมืองหลวงแล้วพวกข้าก็ได้พบชิงเอ๋อในไม่ช้า แม้ว่าเจ้าจะไม่สนใจใยดีแต่พวกข้าก็มีที่ให้ไป เศรษฐีหวังถูกทำให้พูดไม่ออกเสียแล้ว ถือว่าหลี่เซิ่งมีสมองจึงตวาดใส่หลี่เหล่าซานในทันที เหล่าซานอย่าพูดเพ้อเจ้อ ตอนนี้ชิงเอ๋อเป็นจองหวนฝ่ายบูพวกเราคิด อยากจะเจอก็เจอได้ที่ไหนกัน จบ ตอนที่7ค่ะ ตอนที่ 8 ตอนพบหน้า เมื่อคำว่าจองหวนฝ่ายบู๊สามคำนี้ลอยเข้าหูคนทั้งโรงเตี๊ยมก็มองลงมาทางนี้หลี่เหล่าซานที่รู้สึกได้ถึงสายตาของฝูงชนจึงยืดแผ่นหลังตรงเฒ่าแก่โรงเตี๊ยมมีท่าทีนอบน้อมเช่นกันฉีกรอยยิ้มพร้อมกับเอ่ยถามว่าไม่ทราบว่าทุกท่านมาจากที่ใดหรือขอรับแน่นอนว่ามาจากทมนชิงซีเมืองชิงผู้นั้นเป็นลูกชายแท้ๆของน้องสาวข้าหลานชายเพียงคนเดียวของพวกข้าพี่น้องหลี่เหล่าซานตะโกนเสียงดังออกมาอย่างไม่ปิดบังเศรษฐีหวังขมวดคิ้วแน่นหลี่เหล่าซานผู้นี้ก่อนจะออกเดินทาง ตัวเองได้กำชับเขาแล้วหลังถึงเมืองหลวงทั้งหมดล้วนต้องฟังตัวเองแต่คาดไม่ถึงเลยว่าพริบตาเดียวพวกเขาก็ลืมเสียแล้วเมื่อลองคิดดูใหม่อีกครั้งก็พูดออกมาอย่างกำเริบเสบสารก็มีข้อดีเช่นกันไม่แน่ว่าจะสามารถสืบหาที่พักของคนตระกูลเมิ่ง อยู่ที่ไหนได้ง่ายๆคิดถึงจุดนี้แล้วก็คลายออกหัวเราะฮ่าๆพลางเอ่ยต่อว่าครานี้ชิงเอ๋อรีบร้อนกลับเมืองหลวงไม่ได้พาพวกข้ามาด้วยหลังจากที่พวกข้าจัดการเรื่องราวในครอบครัวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาช้าไปเสียหลายวัน เฒ่าแก่เห็นว่าเขาอายุประมาณ 70-80 ใบหน้าโหดเหี้ยมรูปร่างอ้วนท้วนอย่างไรก็คิดไม่ออกว่าเขามีความเกี่ยวข้องกับ เมืองชิงอย่างไรจึงอดที่จะเอ่ยถามไม่ได้ว่าท่านคืออ๋อข้าเป็นบิดาบุญธรรมของเมืองชิงบิดาผู้ให้กำเนิดของเขาลาลับไปนานแล้วมารดาของเขาจึงได้สมรสใหม่กับข้าเศรษฐีหวังเอ่ยคำพูดที่เตรียมเอาไว้แต่เนิ่นๆแล้วออกมาที่แท้ก็เป็นเช่นนี้นี่เองฝูงชนเข้าใจในทันทีสายตาจึงตกลงไปบนร่างของหญิงสาวผู้เดียวที่อยู่ในกลุ่มดูหน้าตาแล้วอายุของหญิงผู้นี้ก็ไม่มากแต่เส้นผมบนศีรษะนั้นขาวโพลนไม่น้อยแต่ก็ยังไม่แน่ใจเฒ่าแก่จึงถามต่ออีกประโยคว่า ท่านคือนี่คือมารดาของชิงเอ๋อก่อนหน้านี้ไม่กี่ปีอาการป่วยหนักข้าทุ่มเทเรี่ยวแรงและจิตใจอย่างมากถึงได้เก็บชีวิตนางกลับมาได้เพียงแต่ว่าต้องมีสภาพอย่างในปัจจุบันฝูงชนพยักหน้าอีกครั้งมีความเห็นอกเห็นใจเพิ่มขึ้นในสายตาทอดถอนใจเงียบๆว่าชะตาชีวิตของหลี่ชุยฮวาไม่ดีถ้าหากว่าผู้ชายที่ลาโลกไปวัยของนางคนนั้นยังมีชีวิตอยู่แล้วก็ตอนนี้นางก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งในตระกูลเมิ่งแล้วมารดาของจองหวนฝ่ายบูเมิ่งชิงไม่พูดเรื่องกินดีอยู่ดีแค่ชื่อเสียงเกียรติยศที่ได้รับก็เสพสุขได้ไม่มีวันหมดแล้วหลี่ชุยหัวอ้าปากอยากจะชี้แจงข้อเท็จจริงแต่หลังจากได้รับสายตาตักเตือนจากเศรษฐีหวังที่มองมาแล้วก็ก้มหน้าลงด้วยความกลัวเศรษฐีหวังนั้นอาบน้ำร้อนมาก่อนเมื่อรับรู้ถึงสายตาของฝูงชนก็กรอกตาไปมาถามยิ้มยิ้มว่าเฒ่าแก่พวกข้ามาเมืองหลวงเป็นครั้งแรกจึงไม่ทราบที่ทางนักรบกวนท่านช่วยบอกพวกข้าหน่อยได้หรือไม่ตอนนี้เมิ่งชิงพักอยู่ที่ใดในตอนนี้ เรื่องที่คนทั้งเมืองหลวงล้วนทราบโดยทั่วกันเถ้าแก่จึงตอบออกไปโดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมากจองเหงียนบูท่านนี้ยังคงพักอาศัยอยู่กับคนตระกูลเมิ่งที่จวนนอกเป่ยเฉิงขอรับเศรษฐีหวังประสานมือคำนับขอบคุณเถ้าแก่มากวันนี้ค่ำมากแล้วพวกข้าจะพักอาศัยอยู่ที่โรงเตี๊ยมของท่านก่อนรอวันพรุ่งพวกข้าจะเดินทางไปนอกเป่ยเฉิงคนทั้งขบวนพักอยู่ที่นี่หลังจากที่แจกแจงประโยชน์และความเสียหายแล้วคนสกุลหลี่อยู่ในห้องพักโรงเตี๊ยมอย่างสงบโดยไม่ได้ย่างเท้าออกมาตลอดค่ำคืนนั้นเงียบสงัดไร้เสียงพูดคุยเมื่อตื่นนอนในเช้าวันรุ่งขึ้นแล้วทุกคนก็ออกไปกินอาหารเช้าที่ด้านล่างคนในโรงเตี๊ยมทั้งหมดล้วนใช้สายตาอิจฉามองพวกเขาหลี่เหล่าซานเริ่มดีใจจนลืมตัวอีกแล้วจึงยืดอกขึ้นสูงเดินกลางไปนั่งบนเก้าอี้อย่างนึกว่าตัวเองสูงส่งมากยิ่งกว่าเดิมเศรษฐีหวังเหลือบมองเขาแต่ไม่ได้พูดอะไรสุดท้ายแล้วก็เป็นหลี่เซิ่งที่มีอายุมากกว่าหลายปีรู้ว่าในเมืองหลวงทุกแห่งล้วนมีขุนนางชนชั้นสูงและพ่อค้าผู้ร่ำรวยจึงตำหนิเขาไปประโยคนึงว่าเหล่าซานทำตัวดีๆหน่อยถ้าหากว่ามีข่าวลือไม่ดีหลุดลอยไปถึงหูของชิงเอ๋อพวกเราล้วนต้องไสหัวกลับไปอย่าง เปลือยเปล่าแน่นอนการมาเมืองหลวงก็คือการมาพึ่งพิงบารมีจากผู้อื่นเสพสุขกับเกียรติยศและชื่อเสียงไม่อาจถูกเมิ่งชิงไล่กลับไปได้อย่างเด็ดขาดหลี่เหล่าซานรีบนำขาที่พาดอยู่บนม้านั่งข้างหนึ่งของตัวเองลงไป และนั่งอย่างเรียบร้อยด้วยความรวดเร็วเสี่ยวเอ้อยกอาหารเข้ามาวางไว้เบื้องหน้าทุกคนเศรษฐีหวังหยิบเศษเงินออกมาจากด้านในแขนเสื้อก่อนก้อนหนึ่งแล้วก็มอบให้เขาหลี่เหล่าซานมองด้วยสายตาเป็นประกายแทบจะอดทนไม่ไหวที่จะแย่งเงินมาเสี่ยวเอ้อดีใจจนตัวลอยหลังจากโค้งตัวขอบคุณไม่หยุดแล้วก็ถือเงินกลับไปที่ลานด้านหลังอย่างเบิกบานใจสายตาหลี่เหล่าซานมองตามเขาไปตลอดทางเศรษฐีหวังกระแอมไอครั้งหนึ่งกระซิบเสียงเบาว่าหากต้องการดำเนินเรื่องนี้ให้สำเร็จก็จำเป็นจะต้องจ่ายค่าตอบแทนที่สมน้ำสมเนื้ออีกครู่ยังต้องให้เขานำทางพวกเราหลี่เหล่าซานถึงได้ดึงสายตากลับก้มหน้ากินอย่างตะกละตะกราม เมื่อทานอาหารแล้วเศรษฐีหวังก็หัวเราะฮ่าฮ่าไปหาเถ้าแก่ ท่านจะช่วยให้เสี่ยวเอ้อพาพวกเราไปจวนนอกเมืองได้หรือไม่ท่านวางใจได้ข้าไม่ให้เขานำทางไปเปล่าๆแน่นอนเถ้าแก่เห็นเหตุการณ์ที่เศรษฐีหวังให้รางวัลเสี่ยวเอ้อไปเมื่อครู่นี้อยู่ในสายตารู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช้เงินมือเติบจึงตกปากรับคำในทันทีตะโกนเรียกเสี่ยวเอ้อที่ยกอาหารเข้ามาให้เมื่อครู่และกำชับว่าจะไปส่งผู้สูงศักดิ์หลายท่านนี้ที่จวนตระกูลเมิ่งจำเอาไว้ว่าเจ้าห้ามหยุดอยู่ที่นั่นเมื่อส่งที่หมายแล้วก็ให้รีบกลับมาเสี่ยวเอ้อเพิ่งได้รับเงินเป็นรางวัล นั้นกำลังมีความสุขเมื่อได้ยินนั้นก็ดีใจหลังจากรับคำสั่งแล้วก็ไปที่ลานด้านหลังช่วยจัดเตรียมรถม้าให้กับทุกคนอย่างอารมณ์ดีเศรษฐีหวังมีแผนการของตัวเองจึงไม่ได้ตามพวกเขาไปแต่กลับอยู่กับคนของตัวเองที่โรงเตี๊ยมต่อญาติพี่น้องของเมิ่งชิงไปนับญาติที่บ้านผู้อื่นหาใช่เรื่องที่ต้องร่วมแสดงความคิดเห็นอะไร ข้าคงไม่ไปแล้วหลังจากนับญาติแล้วก็อย่าลืมแจ้งให้ข้าทราบด้วย พอลูกสกุลหลี่และหลี่ชุยหัวก็ปรารถนาไม่ให้เขาไปด้วยเป็นอย่างยิ่งเช่นกันคราวนี้สมใจพวกเขาแล้วจึงไม่ได้พูดอะไรให้มากความก้าวขึ้นไปนั่งบนรถม้าแล้วรีบเดินทางไปนอกเป่ยเฉิงทันทีตลอดทางทุกคนล้วนมีความรู้สึกว่าตามีไม่เพียงพอแล้ว ทั้งยังโหวกเวกเสียงดังด้วยความตื่นตะลึงบ่อยๆเสี่ยวเอ้อนั้นไม่ใส่ใจ บนใบหน้ายังคงมีรอยยิ้มเยินยออยู่แต่สารถีที่เศรษฐีหวังพามาด้วยนั้นกลับเบะปากใส่คนพวกนี้เหมือนพวกบ้านนอกที่ไม่เคยเห็นโลกกว้างแต่เคยเห็นเพียงแค่ทิวทัศน์ทั่วไปเท่านั้นถึงได้ตื่นเต้นเสียขนาดนี้ถ้าหากว่าได้เห็นประตูวังสูงตระหง่านจะไม่ตื่นเต้นจนสลบไปเลยหรือเมื่อออกจากประตูเมืองทุกคนถึงได้เงียบนิ่งเดินทางมาได้ราว15 นาทีหลี่เหล่าซานก็ถามเสี่ยวเอ้อด้วยความทนไม่ไหวว่าอีกไกลแค่ไหนหรือไกลแล้วขอรับระยะทางอีกไม่เท่าไหร่แล้วเสี่ยวเอ้อตอบพร้อมกับเร่งสารถีเร็วกว่านี้อีกสักหน่อยเถอะยามสายจองหวนคนใหม่ก็น่าจะไปที่กองทัพแล้ววันนี้พวกเขาก็คงไม่ได้เจอแล้วเสียงของเขาเพิ่งจะสิ้นสุดฝีเท้าม้าที่ดังอย่างเร่งรีบก็ลอยมาจากที่ไกลๆสามพี่น้องสกุลหลี่เงยหน้าขึ้นมองก็เห็นเพียงม้าตัวเดียวกำลังห่อตะบึงมาจากฝั่งตรงข้าม ทุกวันหลังจากกินข้าวเช้าแล้วเมิ่งเสียนเมิ่งฉีเมิ่งเจียและเมิ่งชิงก็จะออกมาด้วยกันวันนี้ไม่ใช่ข้อยกเว้นเวลานี้นอกเมืองไม่มีคนสี่คนควบม้าวิ่งอย่างบ้าคลั่งเมื่อมองเห็นรถม้าที่มุ่งตรงมาแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าฝ่ายตรงข้ามมาผิดทางหรือว่าเดินทางไปยังสถานที่พักอาศัยของเหล่าทหารพิการเพื่อเยี่ยมญาติกันแม้ในใจจะคิดเช่นนั้นแต่ก็ไม่ได้หยุดลงดึงม้าหลบหลีกและลดความเร็วลงทยอยควบม้าข้างรถม้าไปพี่น้องสกุลหลี่นั้นตาแหลมแค่แวบเดียวก็เห็นเมิ่งชิงที่ยืนอยู่ด้านหลังสุดจึงทยอยกันลุกขึ้นยืนโบกมือให้เมิ่งชิงที่วิ่งผ่านไปแล้วชิงเอ๋อชิงเอ๋อรอก่อนหลี่ชุยหัวได้ยินเสียงเรียกแล้วก็ยื่นศีรษะออกมาอย่างตื่นเต้นเมื่อได้ยินเสียงตะโกนเรียกของหลายคนแล้วทั้งสี่คนก็ดึงบังเหียนหยุดประสานสายตากันแวบหนึ่งคนทั้งหมดก็ดึงม้าหันหัวกลับไปทางรถม้าหลี่เหล่าซานกระโดดลงมาจากรถม้าวิ่งไปถึงเบื้องหน้าม้าของเมิ่งชิงชิงเอ๋อในที่สุดข้าก็ได้พบเจ้าแล้วเมิ่งชิงพิจารณามองเขาครู่หนึ่งไม่มีความทรงจำใดๆจึงเอ่ยปากสอบถามว่า ท่านคือ จบ ตอนที่8ค่ะ ตอนที่9ตอนบันดาลโทสะชิงเอ๋อหลี่เหล่าซานยังไม่ทันได้ตอบคำถามหลี่ชุยหัวก็กรีดร้องออกมาแล้วกระโดดลงมาจากรถม้าวิ่งมาถึงด้านหน้าตัวม้าอย่างรวดเร็วพร้อมกับเงยหน้าขึ้นมองเขาน้ำตาไหลพรากข้าคือแม่เจ้าแม่แท้ๆของเจ้าเองดวงตาเมิ่งชิงเบิกโตทันทีหลี่ชุยหัวที่ยืนอยู่เบื้องหน้าแล้วก็สามารถมองเห็นถึงเงาร่างอันเลือนรางเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้ได้เพียงแค่คนดูชราไปมากผอมบางจนเห็นกระดูกโดยเฉพาะเสื้อคลุมตัวใหญ่ที่ไม่เหมาะกับขนาดตัวและเส้นผมขาวโพลนบนศีรษะนั้นแผดเผาดวงตาของเขา นึกถึงการกระทำเมื่อหลายสิบปีก่อนหน้านี้แล้วเมิ่งชิงก็เม้มปากสนิทมือกำบังเหียนแน่นนั่งหลังตรงอยู่บนม้าโดยไม่พูดอะไรเมิ่งเสียนก็จำหลี่ชุยฮวาได้เช่นกันน่าตะลึงเสียจริงไม่ได้พบหน้ากันนานแค่ช่วงเวลา10 ปีสั้นๆนางเปลี่ยนไปมากรู้ว่าหลายปีมานี้นางใช้ชีวิตผ่านมาด้วยความยากลำบากคงจะได้ยินข่าวที่พวกเขากลับบ้านกันทั้งครอบครัวถึงได้มาตามหาที่เมืองหลวงหลี่เหล่าเอ้อและหลี่เหล่าซานก็กระโดดลงมาจากรถม้าพากันส่งเสียงเซ็งแซ่ว่ายังมีข้ายังมีข้าด้วยข้าคือปู่เจ้าวงเล็บน้าใหญ่น้ารอง คนมากันครบแล้วดูท่าทางตัวเองจะเดาได้ถูกต้องเมิ่งเสียนควบม้าไปด้านหน้ามองเมิ่งชิงที่มีสีหน้าตึงเครียดแวบหนึ่งกระซิบเตือนเขาว่าถึงเวลาทำงานของผู้ปฏิบัติงานแล้วมีอะไรค่อยกลับไปคุยกันที่จวนเถอะหลี่ชุยฮวนยังคงแหงนหน้าขึ้นมองเมิ่งชิงที่อยู่บนหลังม้ายื่นมือออกไปคิดจะลูบเขาสักหน่อยชิงเอ๋อเอ้ยหลายปีมาแล้วแม่คิดถึงเจ้าจะตายแล้วเมิ่งชิงดึงบังเหียนให้ม้าขยับเดินพาให้เขาหลบสัมผัสของหลี่ชุยหัวตามจิตใต้สำนึกมือที่ยื่นออกมาของหลี่ชุยหัวคว้าได้เพียงอากาศน้ำตาก็ไหลพรากยิ่งกว่าเดิมก้าวเดินตามม้าไปอยู่ด้านหน้าเมิ่งชิงอีกครั้งชิงเอ๋อเอ้ยจะมองให้ดีๆสิข้าคือแม่ของเจ้าเป็นแม่แท้ๆของเจ้านะ ริมฝีปากของเมิ่งชิงเม้มแน่นสนิทไม่พูดอะไรสักประโยคหลี่เซิงก็ขยับขึ้นไปด้านหน้าจับบังเหียนเอาไว้ในตาฉาบด้วยหยาดน้ำตาเช่นกันชิงเอ๋อเอ้ยพวกข้ามาหาเจ้าจนพบอย่างยากลำบากเจ้าไม่อาจไม่สนใจพวกข้านะหลี่เหล่าเอ้อและหลี่เหล่าซานพยักหน้ารัวถูกต้องถูกต้องพวกข้ามาเมืองหลวงรอบนั้นไม่ง่ายเลยทั้งยังอยู่ภายใต้การควบคุมของเศรษฐีหวังผู้นั้นด้วยเศรษฐีหวังสามคำนั้นทำให้เมิ่งชิงรู้สึกระคายหูเป็นอย่างมากมุมปากกระตุก เผยรอยยิ้มเยาะเย้ยออกมาเอ่ยพูดกับหลี่ชุยหัวด้วยสีหน้าทะมึนว่าในเมื่อท่านเข้าไปเป็นอนุของตระกูลหวังแล้วก็เป็นธรรมดาที่จะไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรกับข้าอีกวันนี้ท่านขวางม้าข้าเอาไว้ตะโกนเรียกข้าปาปาว่าชิงเอ๋อขอถามท่านหน่อยเถอะว่าท่านไปเอาความมั่นใจมาจากไหนมาทำแบบนี้กันหลายปีมานี้ท่านทิ้งข้าไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ของคนเป็นแม่เลยแม้แต่น้อยและในวันนี้เมื่อได้ยินว่าข้ากลับกลายเป็นจองหงวนฝ่ายบูก็คิดจะมานับญาติเสียแล้วหรือจิตสำนึกของท่านอยู่ที่ใดไม่รู้สึกว่าไม่สบายใจบ้างหรือ ทุกคำทุกประโยคของเมิ่งชิงดังเข็มที่ทิ่มแทงเข้าไปในหัวใจของหลี่ชุยฮวาเธอส่ายหน้าร้องไห้ไม่ใช่นะไม่ใช่ชิงเอ๋อในปีนั้นแม่ถูกบีบจนไม่มีทางเลือกเช่นกันแม่ถูกบีบจนไม่มีทางเลือกอะไรกันในปีนั้นท่านไม่กตัญญูต่อท่านปู่ท่านย่าแอบซ่อนเงินที่ท่านพ่อมอบให้พวกเขาเอาไว้นั้นคือถูกบีบจนไม่มีทางเลือกหรือว่าตอนที่ท่านพ่อใกล้จะสิ้นลมหายใจนั้นการที่ท่านทำเรื่องผิดประเพณีกับผู้อื่นนั้นก็คือถูกบีบจนไม่มีทางเลือกเช่นนั้นหรือ นึกถึงการกระทำต่างๆของหลี่ชุยหัวในปีนั้นอารมณ์ของเมิ่งชิงก็รุนแรงขึ้นมาอย่างกระทันหัน เขาที่นั่งอยู่บนหลังม้านั้นมองลงมาจากที่สูง แต่ละคำที่เอ่ยถามนางนั้นรุนแรง หลี่ชุยหัวส่ายหน้าร้องไห้ ชิงเอ๋อแม่ผิดไปแล้ว แม่ไม่ควรจะทำเช่นนั้นแต่ว่าแม่ได้รับการลงโทษแล้ว เจ้าเห็นแก่ที่แม่เลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เด็กจนโตอย่างยากลำบากอย่าปฏิบัติแบบนี้กับแม่ได้ไหม เมิ่งชิงหลับตาลงกดอารมณ์โกรธเกรี้ยวที่อยู่ในใจเอาไว้หัวเราะฮือๆออกมา ถามเสียงต่ำว่าท่านเลี้ยงข้าจนโตอย่างยากลำบากหรือคำพูดนี้ท่านยังพูดออกมาได้อีกท่านลืมไปแล้วหรือตอนที่ท่านจากข้าไปข้าเพิ่งอายุเท่าไรหลี่ชุยหัวสะอื้นให้ดังยิ่งกว่าเดิมชิงเอ๋อเป็นความผิดของแม่เองเป็นความผิดของแม่แม่มาเมืองหลวงไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมีแค่อยากจะมาเห็นเจ้าสักครั้งแม้ว่าแม่จะต้องตายในตอนนี้ก็ตายตาหลับแล้ว เมืองชิงหัวเราะเสียงเย็นมองนางด้วยสายตาเย็นชาคราวนี้นับญาติไม่สำเร็จก็อาศัยความตายมาบีบบังคับแล้วหรือดีดีมากไม่ไม่ไม่หลี่ชุยหัวส่ายหน้าอย่างบ้าคลั่งหยดน้ำตาร่วงหล่นบนพื้นชิงเอ๋อเจ้าเข้าใจผิดแล้วแม่ไม่ได้หมายความอย่างนั้นไม่ใช่นะสายตาเมิ่งชิงมองผ่านนางไปยังหลี่เซิงเอ่ยเสียงเย็นว่าปล่อยมือหลี่เซิงกลับจับบังเหียนแน่นยิ่งกว่าเดิมชิงเอ๋อเอ้ยถึงแม้ว่าแม่ของเจ้าจะกระทำผิดหนักหนาแค่ไหนก็ยังเป็นแม่แท้ๆของเจ้านะพวกข้าเป็นน้าแท้ๆของเจ้าเช่นกันเจ้าไม่อาจหัดเอาอย่างคนเนรคุณเหล่านั้นไม่ยอมรับพวกข้านะเมิ่งชิงมองเขาอย่างเย็นชาชูแส้มาขึ้นข้าจะพูดอีกครั้งปล่อยมือไม่ปล่อยถ้าหากว่าเจ้าไม่ยอมรับข้าที่เป็นน้าผู้นี้ตีให้ตายข้าก็จะไม่ปล่อยเพี้ย สิ้นเสียงของเขาเมิ่งชิงก็สะบัดแส้ลงบนหลังมือครั้งหนึ่ง หลี่เซิงเจ็บปวดเป็นอย่างมากร้องโอ๊ยออกมาแล้วปล่อยบังเหียนออกหลี่เหล่าฮั่นหลี่เหล่าเอ้อและหลี่เหล่าซานตกใจสะดุ้งเบียดกันถอยหลังไปก้าวหนึ่งหลี่ชุยหัวก็ตกใจนิ่งจนลืมร้องไห้ยืนมองเขาอย่างอึ้งๆเช่นกันพี่ใหญ่มอบเงินให้เขาสักหลายตำลึงแล้วไล่ไปเถอะเมิ่งชิงเอ่ยเบี่ยงหัวม้าสองขาออกแรงหนีบใต้ท้องม้าเล็กน้อยม้าก็พุ่งตัวออกไปทันทีเจียเอ๋อเจ้าไปเถอะถ้าพลาดเวลาเมิ่งเสียนหันไปเอ่ยกับเมิ่งเจียเมิ่งเจียมองคนเหล่านั้นแล้วก็พยักหน้าหันหัวม้ามุ่งไปยังในเมือง แซ่นั้น ของเมิ่งชิงใช้แรงไม่น้อยเวลาเพียงแค่ครู่เดียวหลังมือของหลี่เซิงก็บวมขึ้นเขาที่เจ็บปวดร้องโอ๊ยไม่หยุด เมิ่งเสียนมองดูแวบหนึ่งเอ่ยขึ้นว่าวันนี้พวกท่านมาอย่างกระทันหันเกินไปชิงเอ๋อไม่ทันได้เตรียมใจอารมณ์จึงรุนแรงไปสักหน่อยเอาแบบนี้ก็แล้วกันพวกท่านทิ้งที่อยู่ไว้รอข้ากลับมาจากกองทัพแล้วข้าจะโน้มน้าวให้เขาไปพบพวกท่านพอลูกสกุลหลี่แต่ละคนเพิ่งจะมาถึงและไม่รู้หนังสือจะไปรู้ได้อย่างไรว่าโรงเตี๊ยมที่ตัวเองพักคือโรงเตี๊ยมใด โชคดีที่เสี่ยวเอ้อตามมาด้วยเมื่อได้ยินแล้วก็รีบเอ่ยว่าพวกเขาพักอยู่ที่โรงเตี๊ยมฝูชังของข้าขอรับข้าคือเสี่ยวเอ้อที่โรงเตี๊ยมแห่งนั้นขอรับเมิ่งเสียนพยักหน้าหยิบกระดาษเงินจำนวน50ตำลึงออกมาจากด้านในแขนเสื้อยื่นไปตรงหน้าหลีเซิงที่ยังร้องโอ๊ยไม่หยุดชิงเอ๋อลงมือหนักไปเล็กน้อยท่านนำกระดาษเงินนี้ไปหาหมอก่อนเถอะเมื่อเห็นกระดาษเงินหลีเซิงก็เบิกตาโตมือก็ไม่เจ็บแล้วคว้าหมับเอาไว้ทันทีเมื่อดูอย่างละเอียดแล้วก็อ่านไม่ออกจึงหัวเราะแห่ๆถามว่านี่คือเท่าไหร่หรือ50ตำลึงรักษามือของท่านได้อย่างเหลือเฟือหวังว่าท่านจะไม่พูดส่งเดชไปทั่ว ชิงเอ๋อเพิ่งจะได้รับการเป็นจองหวนฝ่ายบู๊กำลังโดดเด่นเกรียงไกรหากในตอนนี้มีข่าวลือไม่ดีเกี่ยวกับเขาออกไปก็เกรงว่าจะก่อให้เกิดปัญหาในภายหลังได้ หลี่เซิงหัวเราะแห่ๆพับกระดาษเงินอย่างระมัดระวังเรียบร้อยแล้วก็เก็บไว้ในสาบเสื้อตัวในเงยหน้าขึ้นเอ่ยว่าจะเป็นไปได้อย่างไรกันชิงเอ๋อเป็นหลานชายแท้ๆของข้าเช่นกันข้าจะพูดเรื่องไม่ดีของเขาได้อย่างไร เป็นเช่นนั้นก็ดีพวกข้ายังมีธุระคงไม่อยู่เป็นเพื่อนแล้วพวกท่านกลับตามเส้นทางเดิมเถอะได้ทันทีได้ทันทีหลี่เซิงโค้งตัวพยักหน้ารับคำพร้อมกับเอ่ยเรียกหลี่เหล่าฮั่นท่านพ่อน้องรองน้องสามช่วยหัวขึ้นรถม้าได้แล้วจบตอนที่9ค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของแอด และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนช่องดินแดนนิยายเข้ามาค่ะ หากท่านใดสนใจจะสนับสนุนช่อง สามารถสนับสนุนผ่านช่องทางธนาคารกสิกรไทยค่ะ เลขบัญชี 523 212 2279 ค่ะ พร้อมเพย์หรือ Wallet ค่ะ 086 084 4455 ค่ะ และถ้าหากคลิปนี้มีการอ่านผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด ทั้งชื่อของตัวละคร แอดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังสามารถบอกคอมเมนต์ข้อมูล หรือข้อแก้ไขข้อมูลในการอ่านนิยายให้ถูกต้องได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ